ที่เลี้ยงงัวนม
ครับเงานมคือ
เลี้ยงงัวนมฟาร์มใหญ่กว่าหมู่ในบ้านนี่บัดที่นี่
บ่เทศต่อครับ
มันบ่มีแรงงานบ่มีแรงงานก็จ้างคนมาเฮ็ด
อ๋อขาดแรงงาน
เก่ง
เจ๊ง
งัวตาย
งัวตาย
งัวเดี๋ยวก็ป่วยเดี๋ยวก็โรคพอก็เลยจำเป็นต้องขายเป็นไม้ย่างหน้ากันแนวลม
อันนี้
ตัวที่มันเป็นเงินอีหลีในนี่ก็คือบักซีดา ลูกไส้ตัดเนี่ย
ครับสวัสดีครับมาเนี่ยมาเบิง
ว่าเดี๋ยวดิ
หนองนาโคกหนองนาโมเดลของ พ่อผู้ใหญ่ธนชาตินะครับผมอยู่บ้านคำเจริญเนาะ ครับจังไหนพ่อทั้งหมดจากไรก่อน
ทั้งหมดหาไรครับหา
ทั้งหมดหาอะไร
ไรนี่ก็สิแบ่งโซนถึง ไม่ยืนต้นส่วนมากก็เน้นไม่ผลไม่กินได้
ไม่พ้นกินได้โอ้ได้กินสุอย่างแล้วเนาะครับนี่
ขายได้ ครบทุกแนวแล้วบักสีดา บักคุงบักม่วงหลายสายพันธุ์บ่เป็นสายพันธุ์เดียว พันธุ์หนึ่งสิมีประมาณ3 ถึง 5 ต้นต้นพันธุ์พอพันธุ์แม่พันธุ์มัน
ตอน
สั่งมาจาก เฟซจาก YouTube จากเครือข่ายที่รู้จักกัน
สุอย่างสุแนว
ส่วนนี้สั่งหมด <laughs> รักษาตัว
<laughs> ได้ขายพร้อม
ไก่คือกันไก่กับเดียวกันสั่งน้ำกันน้ำกันใครสิไก่
ครับผมเดี๋ยวพายางเมืองจักหน่อยนะครับ
ได้มา
ครับผมครับ เดี๋ยวให้พ่อผู้ใหญ่แกพาเบิ้งนะครับผม
ไปบ่ฟังผิดก่อนก็ได้
เดี๋ยวเขากับยางไปเทละฟัง
ลาเอาลงและเด้อเอาลงและเด้อ อันเหลือเอากองไว้นาเลือดพอช้ำไปจะเป็นเพชรแจบดำ
พ่อเฮ็ดโดนไหมครับเนี่ย
พ่อเฮ็ดจริงจังนี่3 ปีนี่
3 ปีนี่
ครับตะกี้กะทิปล่อยทิมไว้
ครับผม
ตะกี้เลี้ยงงัวนม
ครับเงานม
เลี้ยงงัวนมฟาร์มใหญ่กว่าหมู่ในบ้านนี่บัดที่นี่
คือบ่เทศต่อครับ
มันบ่มีแรงงานบ่มีแรงงานก็จ้างคนมาเฮ็ด
อ๋อขาดแรงงาน
เก่ง
เจ๊ง
งัวตาย
งัวตาย
งัวเดี๋ยวก็ป่วยเดี๋ยวก็โรคพอก็เลยจำเป็นต้องขาย
ถ้าว่ามีแรงงานก็
ทิมครับ เฮ็ดบ่ได้
บ่ได้เนาะ
อย่าคิด
ครับ
บอกหมู่ไว้เลยว่าคันสิเลี้ยงงัวนมเจ้าต้องมีแรงงานเจ้าของ
ครับผม
คันเฮ็ดแบบแรงงานครอบครัวมันได้ตรงนี้
ครับผม
ก็คือสิเป็นป่าหญ้าทั้งหมด
ครับ
เป็นของว่าทั้งหมดบัดที่นี่ก็เลยปรับเปลี่ยนมาเป็น ทฤษฎีใหม่
ปลูกผสมผสานทุกอย่าง
แอนทฤษฎีใหม่แล้วก็เลยมาเปลี่ยนมาเป็นโคกหนองนาประยุกต์
ครับผม
เพราะว่าตัวใหม่นี่มันง่ายกว่าตัวนี้ ขุดเพื่อรองรับน้ำจากก้อนน้ำโรงเรียนน้ำบ้านสไลลงมานี่ล้น
หน้าฝนเต็มเลย
เต็มก็เลยเอิ้นสาอึ้งไข่หนานี่สิว่ามีน้ำ
โอ้ผมไม่จอบเลยวะเนี่ยเวลาน้ำไหลมา
เอาไก่มาอึ้งเอามาที่ละฝนตกมาจับดิเต็มมือคนมาเก็บ
อึ้งบ่ครับ
เพราะว่า เริ่มต้นจากพอเอามาปล่อยปี น่าจะปี
อึ้งเนี่ยบ่ครับ
57ซื้อมาจาก2 เม็ด
ครับ
2 กิโลเอามาลงนี่อึ้งแม่ใครไปเลือกเอาสมัยประเทศเวียงจันทน์มันขนมาหลายอันจำปาสักขนมา
ครับ
โลละเศร้า
โลละซาว
เอามาปล่อย
เต็ม
ปีรุ่นมามันก็ขึ้นเต็มหมดเลย
คนกับมาไต่เอาอยู่แถวนี้
ปัจจุบันเขาก็ไต่กินที่นี่ปลายูคามันนี่มัน500 กว่าไร่เนาะที่เห็นว่าด้านหลังเป็นปลายูคา
ครับผม อ๋อ
500 กว่าไร่นี่มันก็อาศัยอยู่ในนี่แต่ว่าก็มีพวกมือบอนมาจุดเพื่อหากดแหน่กดอึ้งหน่อยเห็นบ่เนี่ย
โอ้สีบอลล่ามของมันนี่ติ
มันก็ล่ามาทีนึงแล้วพี่กายนี่ใหม่ทั้งน้ำมัก
โอ้ ไปเฮาเบิ่งต่อครับ
โอเค
ไว้ในบ้านบ่ครับ
ปลูกป่าไว้ในบ้านเป็นกระดิ่งกับผสมผสานแล้วบ้างไม่ย่าง
แม่ย่างนะครับ
ไม่สามอย่างประโยชน์สี่อย่างก็สิไม่กินไม่ใส่เนื้อเห็นบ่
ครับ
เห็นว่ามี มายงทูนกาอย่างนี้นี่ก็สั่งมาหมดดิซุ่มใดอยากได้ก็สิสั่งมานี่มายงทูนก้าวมายงชิดทูนก้าวซุ่มบักหน่วยใหญ่ๆนี่
แม่นบ่ครับ มายงชิด โอ้ยเมียผมก็อยากได้อยู่เด้นี่
นี่ไปสระบุรีเลยซื้อมา
มายงชิด
สามต้นเห็นบ่สี่ต้นนี่แถวนี่
มายงชิดบักเขียบ
กำลังงาม มักเขียบักยางหน้ามักสมม่วง
อย่างนะ มีไม่กินได้
บักสมม่วงที่กินได้แล้วก็ใส่เนื้อได้นี่คือปลาดู
ครับผม
เป็นพวกปลาดูเป็นพวกยุ่ง
ครับ
ปลูกแซมกัน คือบ่เน้นระยะเน้นว่าให้มันเป็นป่าทึบ
เรื่อยๆปลูก อ๋อครับ
ยุ่งต่อไปแกอึ้งขึ้นมามันก็สิมานี่แม่นบ่
แม่นครับ
บางเงาะปลูกแล้วอึ้ง
โอ้เห็นทุเรียนนะเหมือนบ่ครับ
แม่นทุเรียนนั่นคาดว่าปีพอตายเสียนอน
เบิ่งแล้วเป็นจังไดก็บ่ตายในยอดคักแล้วเนี่ยตอนนี้
สูตรไหม สูตรไหมก็คือ
ครับ
บ่มีสารเคมีในสวนแปลงนี้ทุกในนี่สิบ่มีปุ๋ย
ครับผมปะเฮาไปทางพุ่นต่อครับแบบนี้
มีขี้งัวขี้ไก่ลงไปบนข้างล่างหมด
ครับผม
เป็นไม้ย่างหน้ากันแนวลม
อันนี้อย่างน้าเนาะครับ
ครับได้ปลูกมิถุนา
ปลูกซ้ำผมมาละระยะห่างนี่เขาให้ปลูกซ้ำนี่ใหญ่ใหญ่คือเก่าครับ
ก็มีแหละ ฟังคุณก็สิเป็นประดูแนวแดน
มาดู
ก็คือตรงนั้นเป็นประดูเป็นยุ่งยาวสุดถนน
ครับ ครับ
ก็สิว่างแผนให้รอบ
อ้อมรอบเล่นมาครับ
ที่ ตอนนี้กำลังสิขยายแปลงหญ้าสิเลี้ยงไก่
หญ้าหวานป่ะครับเนี่ย
หญ้าหวานอิสราเอลไปขอพันธุ์เพิ่นมา
อัน อ๋อครับ ครับผม
โอ้นี่ก็สิเป็นมังคุดถึงแดดแห้งคักหลายเอาน้ำมาอยู่
โอ้ม
ตอนนี้กำลังเปลี่ยนระบบน้ำเป็นน้ำหยดน้ำพุ
ังคุดปลูกยากป่ะครับเนี่ยผมว่าปลูกยากอยู่เด้
ก็ ยากอยู่พอสมควรนี่คือทดลองปีแรก
ทดลองเบิ่ง
แต่ว่ามันก็โอเคดอกขันน้ำเขาถึงนี่เหรออันนี้ต้นไม้เฮามันหลาย
ครับ ครับ
น้ำเฮามันอยู่พุ่นเนาะน้ำสูบมือนึงก็ ใช้เวลา สายละ30 นาทีก็หมายกับว่าน้ำพุ่ง จ่อหัวเอง
เป็นระบบน้ำพุ่งอ๋อเอาซ้ายนี่
เขาดึงสายเองจ่อหัวเอง
พุ่งดีป่ะครับ
มันจะเป็นสายพีพุ่งดี แต่ว่าต้องเปิดทีละ3 เฟส3 เฟส3
อืม
เฟส 3 เฟสเลี่ยง
ครับ
ตัวที่มันเป็นเงินอีหลีในนี่ก็คือบักซีดา
สีดาขายดีป่ะ
ปีมันขายว่าท่านลูกค้า
ขายป่ะท่านลูกค้า
แมนห้องมันหน่อยแล้วขยาย
โอ้ครับประคำเทียด
ปีนี้อันนี้ขามเทียบพันเดินกับของมัน
ของผมอ่ะ
แมนที่เจ้าล่ะแต่ว่ามันต้นใหญ่แล้วแมงสั่งงอบ จักจะเอาหยังกำจัดมัน
แมงสาบงอบ ผมคุ้มกัด
ยอมเลยแมงสั่งงอบเนี่ยดอก
โชคดีอยู่สวนผมบ่มีแมงสาบงอบ
ของเจ้าว่ามีมันดีตรงอันนี้ยอดออกดอกหลายๆเห็นเหลือตะกลางมันเน่ามา2 คืนสั่งงอบอย่างเดียว
แมงสาบงอบกิน เอาแล้วอันขันบ่สาบงอบอยู่บ้านผมเนี่ยก็เป็นอันนั้นเด้ นอน
ขั้นหนอนบ่ยาน
นอนหา
หนอนมันยังไรได้
นอนเอา
ตัวนี้สิเป็นบักม่วง น้ำดอกไม้สีทองซุ่มลงไม้นี่แต่ว่าก็เริ่มปล่อยเป็นบางต้น
ครับผม ครับ
ต้นใดเอาหมากได้ก็เอา
ต้นบ่ดาวก็เด็ดออก
เด็ดออกอันนี้เป็นขยายไหม
อันนี้เฮ็ดเองเนาะครับเนาะขยายเองเนาะนี่เนาะ
สังเกตว่า แม่นขยายเองโดยการตอน
โอ้งามครับงาม
อยู่นี่สิเน้นเฮ็ดเองขายเอง
ครับ
คือต้นนึงแพงมากก็สิมาจังซี่แหละ
โอ
เนี่ยต้นพ่อแม่มันนี่
้ ครับ
มีแค่นี้
ครับ
แต่ว่าขาย3 โล 100 3 โล 100 ตลอดเลยมันต้องห่อตัวนี้บ่ได้ห่อนี่ปล่อยถิ่มไว้
ครับ บ่ได้ห่อก็เลยปล่อยเพราะ
ปล่อยมีต้นเดียว
คันบ่ห่อมันเป็นหนอนบ่ครับ
เป็นบ่ได้กินเลย
เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่อันสารเคมีเนาะ
เขาบ่ใส่สารเคมี
อ๋อครับ
ตัวนี้สิเป็นขยายไม้หลายอยู่
โอ้
ฝรั่งกำลังใหญ่เนี่ย
สอนเนาะครับเนาะ
ที่ดาเฮากิมจูกับแป้นใหญ่
ครับ
นี่แก้วเขมิ้น
ครับแก้วเขมิ้น
ปีสอง ง่วงแก้วเขมิ้นปีสอง
ปีที่สองแล้ว แก้วเขมิ้นหรือแก้วขมิ้น
เบิ่งดูนี่นี่เราบ่ได้เบิ่งบ่ได้ดูว่าแล้วมันสิล่ะนี่บ่ได้ห่อแต่ก็ยังกินได้อยู่บางลูกมันเข้ามาบ่ถึง
ครับ โอ้ครับ
มันก็สิกินได้ ตัวนี้มันก็สิกินได้ไปให้ลูกกินอ๋อล้นแล้วบักสุกบ่เนาะนี่น้ำดอกไม้สีทอง
แซ่บครับแซ่บแซ่บ
หมากไหม ตัวนี้หลุดไหมหลุดไหมมันล้นลมพัด
เอาไปบ่มเอาไปบ่มครับ มันเหิมมันสูงสูงอ่ะ
อันเนี้ยตัวที่แพงที่สุดเนี่ยที่พ่อบอกเจ้าฟัง
โอ้
จักรพรรดิแดงเนี่ย
จักรพรรดิแดง
เวลามันสุกมันสิแดงมันหน่วยมันเป็นสีม่วงสิเด้มันจะออกแดงออกแดงเสร็จแล้วเนื้อหวานหอมละเอียดมากมีต้นเดียวต้นนี้ซื้อเขามา350 กิ่งเดียว
โอ้ โอ้ยสุกแล้วสิได้อัน
เตรียมมาขยาย
มาซิมเนาะนะครับเนี่ยเนาะ
ยังไม่กินยังไม่กิน
ครับมาซิมเบิ่ง
หนาบ่เกิน 2 อาทิตย์ครับเห็นป่ะ
จักรพรรดิแดงมาเด้
นี่แหละจักรพรรดิแดงมันหายากอยู่ได้ให้เฮาส่วนมากก็สิถือปลอมถือตัวกัน
ครับ